สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจำมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวแห่งจุดกำเนิดค่ะ เป็นประธานแห่งดวงดาวทุกๆดวงนะคะ ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะอยู่ในจุดนี้เป็นราชาโชคแบบนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนตรงนี้นะคะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์การที่ดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ถือเป็นคู่สมพลนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็การมาเจอกันของดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ตรงนี้ จะกินระยะเวลาประมาณ สิบ วันค่ะ ในช่วง สิบ วันตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องราวดีๆ ต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้หมายความว่าใน สิบ วันตรงนี้จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นทุกวันนะคะ เรื่องใดที่ต้องระมัดระวัง เรื่องใดที่ต้องรอบคอบ อันนั้นก็ยังคงมีอยู่ แต่เรื่องราวดีๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์แล้ว ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสด้วยค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะของการโคจรโยกย้าย ที่จะมีเกณฑ์ส่งผลดีต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีแบบนี้จะส่งผลอย่างไร ต่อชาวลัคนาราศีมิถุนบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ และในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ดาวพระอาทิตย์นะคะ ได้ทำการโคจรมาอยู่ในราศีมิถุนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็นเจ้าภาพเลยนะ เพราะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณนั่นเองค่ะ และการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ หมายความว่าได้โชคดั่งพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อันนี้คือคำกลอนที่อยู่ในตำราโหราศาสตร์นะคะ แต่ต้องอธิบายกันให้เข้าใจสักนิดหนึ่งค่ะ ไม่ได้หมายความว่าในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณ ทุกวันนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนตรงนี้เนี่ย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณทุกวันจะไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่หมายความว่ามีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับข่าวดี ได้รับโอกาสดี ได้รับการช่วยเหลือ มีโชค มีลาภเกิดขึ้นประมาณนี้ค่ะ และการที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ ย่อมหมายความว่าตัวคุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้าง ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง คอนเน็กชัน มีการติดต่อการประสานงาน การเจรจาการซื้อขายเกิดขึ้น คึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ถ้าในช่วงนี้เนี่ยคุณทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ ทำเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือใครที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลนะคะ มีธุรกิจ มีกิจการ มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ลองเอาร้านตัวเองนะคะ ไปเอ่อทำการตลาดเกี่ยวกับทางออนไลน์ ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะได้รับผลดีได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดี ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณตรงนี้ กินระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน และในช่วงสิบวันในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ นั่นก็คือช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนในช่วงสิบวันตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ดาวทั้งคู่ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณ นั่นหมายความว่าในช่วงสิบวันตรงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เลยนะ ปุตตะเองก็หมายถึงความรัก ปุตตะเองหมายถึงสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่คนโสดชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ หรือบางคนมีแฟนมีคนรักมีคู่รักอยู่แล้ว เคยทะเลาะกัน เคยขัดแย้งกันนะคะ คุยกันไม่ลงเนื้อไม่ลงตัวไม่ค่อยเข้าใจ ในช่วงนี้ก็อาจจะได้กลับมาคุยกันใหม่ มาสานสัมพันธ์กันใหม่ มาทำความเข้าใจกัน มาเริ่มต้นกันใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่งผลดีในเรื่องของความรักนะที่ดาวพระศุกร์มาทับเนื้อทับตัว และนอกจากนั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระพฤหัสด้วยนะ ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน นั่นหมายความว่าตรงนี้เป็นตัวเสริมเข้ามา การที่ทำมุมเล็งกันแบบนี้เนี่ยมันส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าตัวคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มีการขยับ มีการปรับเปลี่ยน มีการทำอะไรที่มันแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น นำไอเดียใหม่ๆมาอัดแอปกับงานที่คุณทำนะคะ โดยเฉพาะการค้าการขายการติดต่อเจรจา หรือแม้แต่ทำสื่อการตลาดผ่านทางออนไลน์ต่างๆ จะส่งผลดีให้กับคุณในเรื่องของงานและเงินได้นั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตัวแทนของความดีงาม ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณ มีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่หนุนนำ มีคนคอยช่วยเหลือ ก็เป็นไปได้นะคะ ต้องอธิบายกันนิดนึงว่าในช่วงที่ดาวโคจรมาได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าในทุกๆวันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ในแต่ละวันอาจจะมีเรื่องไม่ดี เรื่องที่ต้องระมัดระวัง เรื่องที่ต้องรอบคอบ หรือว่าปัญหาปวดหัวจุกจิกใจเกิดขึ้นบ้างค่ะ แต่ในเกณฑ์ที่จะมีข่าวดี ก็มีเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีเรื่องร้ายๆเสมอไป ไม่ได้มีเรื่องแย่ๆเสมอไปนั่นเองนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้า อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ สวัสดีค่ะ